สำหรับวันนี้นะครับมาดูอันต่อไปนะครับจะเป็นกำไรพญานาคนะครับกำไรพญานาคราชนะครับตัวนี้เป็นกำไรนาคเจ็ดเสียนเป็นกำไรนาคเจ็ดเสียนนะครับมีทั้งหมด3สีด้วยกันเนาะ มีทั้งหมด3สีด้วยกันนะเดี๋ยวผมมองให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ กำไรนาคนะครับมีทั้งหมด3สีด้วยกันครับ สีเขียวสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ เขียวแดงและน้ำเงินนะครับ กำไรพญานาคนะครับสีเขียวสีแดงและสีน้ำเงินนะครับมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับที่รอบนี้ผมนำมานะครับมีไม่เยอะนะครับเอามาวัตถุมงคลผมเอามาแต่ละรอบแต่ละอย่างไม่ได้เยอะนะครับถ้าไม่ถูกใจถ้าไม่ถูกจริตไม่ถูกจิตจริงๆอาจารย์เอก็ไม่ได้เอาสิ่งนั้นมานะครับ นี่นะครับ เนาะตัวนี้ เป็นสีน้ำเงินนะครับกำไรพญานาคราชสีน้ำเงินนะครับ เจ็ดเสียนนะครับ คือจริงๆถามว่าวงเล็กไหมก็วงเล็กเลยนะแต่ผมก็ใส่ได้เพราะว่าแขนผมมันไม่ได้ใหญ่มากนะผมใส่ให้ดูนะ นี่นะครับ ก็ใส่ได้นะครับสำหรับคนที่แขนไม่ได้ใหญ่มากนะครับเพราะว่าบอกตามตรงว่าวงมันก็ สำหรับคนที่แขนไม่ใหญ่จริงๆอันนี้เป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเนาะเป็นสีเขียวนะครับเจ็ดเสียนเช่นกันนะ อันนี้ให้ดูสีเขียวก่อนให้ดูสีเขียวนะครับ ต่อไปเป็นสีแดงนะครับต่อไปเป็นสีแดงเนาะ ให้ดูสีแดงครับรอบๆครับนี่เป็นกำไรนาคนะครับสีแดงนะครับทั้งหมด3สีนะครับทั้งหมด3สีเด้อตามใจชอบเลย ตามใจชอบเลยถูกจริตกับอะไรถูกจริตกับสิ่งไหน นะครับสิ่งไหนสีไหนถูกจริตแบบไหน เลือกแบบนั้นนะครับเวลาเลือกพญานาคเลือกวัตถุมงคลสายพญานาคมองไปปุ๊บชอบอันไหนขึ้นมาในดวงจิตแรกนั่นแหละคือใช่ นั่นแหละคือชอบนั่นแหละคือ จิตของท่านมา ให้เรารับรู้ว่า ควรที่จะทำอันนี้ควรที่จะเอาอันนี้นะครับ ทั้ง3สี นะครับ สำหรับกำไรก็บอกอยู่แล้วว่า ให้ได้มีกำไรในการบูชาขอให้ได้มีกำไร นั่นแหละคือครูบาอาจารย์เขาอธิษฐานจิตไว้แบบนั้น ให้ได้มีกำไรนะครับให้ได้มีกำไร ทุกท่านที่ได้บูชาให้มีแต่กำไร ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาร่ำรวยเข้ามา ในสายยานของลูกหลานพญานาคราชนะครับ อาจารย์เอเอามาให้ดู ว่ากำไรนาคนะครับคนที่ ไม่ได้ใส่ติดตัวตลอดไม่ได้ใส่ติดตัวตลอดเดี๋ยวอาจารย์ขอบอกก่อนนะว่าควรทำอย่างไร สำหรับคนที่ไม่มีเวลาได้ใส่ติดตัวตลอดนะครับก็แบ่งเวลาใส่ตอนไหว้พระนะครับไหว้พระสวดมนต์ค่อยนำมาใส่ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ บูชาแล้วไม่ได้ใส่ตลอดนะครับ สามารถที่จะหาพานแบบนี้ สามารถที่จะหาพานแบบนี้แล้วใส่กำไรนั้นนะครับแล้วใส่กำไรนั้นไว้แบบนี้เพื่อบูชาได้นะครับก็ตั้งน้ำเปล่า1แก้วนะครับตั้งน้ำเปล่า1แก้วนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตบูชาเหมือนท่านคือองค์พญานาคราชองค์หนึ่งนะครับบูชาเหมือนท่านเป็นองค์นาคราชองค์หนึ่งไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาแผ่ญาณบารมีลงไปนะครับแผ่บารมีลงไปให้เหล่านาคราชทั้งหลายนะครับเราจะเป็นที่รักของเหล่านาคราชและท่านจะคอยประทานพรช่วยเหลือเมื่อยามเราตกทุกข์ได้ยากหรือลำบาก ไม่มีหนทางจริงๆ พญานาคราชทั้งหลายก็จะเห็นในความดีของเราที่ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาให้ท่านอยู่เนืองๆอย่างเป็นนิจท่านก็จะอธิษฐานจิตช่วยเรานะครับในโลกมนุษย์ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับสามารถใส่พานตั้งไว้แบบนี้ได้นะครับคนที่นำองค์กำไล องค์พญานาคราชเจ็ดเศียรไปบูชาตั้งใส่พานไว้นะครับเวลาไปทำบุญไปวัดไปวาถ้ากลัวมันอลังการเกินไปก็ไม่ต้องใส่ก็อธิษฐานจิตให้ท่านก็ได้นะครับ อันนี้คือกำไลนาคราชอาจารย์เอมาแนะนำวันนี้ นะครับสำหรับกำไลนาคราชนะครับของสายวังพญานาคราชแนะนำให้ลูกศิษย์ลูกหลานบูชาแบบนี้ประมาณนี้ อาจารย์เอบูชาแล้วเห็นผลดีขึ้นมาในระยะเวลามากกว่า10 ปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คนรอบข้างกัลยาณมิตรดีๆมากมายนะครับ หักลบกลบแล้วนะครับคนดีมากกว่าคนไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตครับผม